Tell me something, my friend. You ever dance with the devil in the pale moonlight?
Lexnor, Lexnor. Pando killed the beat.
นี่คือแดนประหารไม่ใช่สวนสนามว่ายน้ำกับทะเลแข่งกับฝูงฉลามรับรู้เหตุการณ์เหมือนมีตาที่สามเอามึงไปนั่งยางเพราะมึงเรียกไม่ขานมึงคิดคนแล้วจะทรยศถึงมึงมีตังกูก็ไม่คบถ้าเป็นคนอย่างมึงกูก็พร้อมจะลบเขาเรียกชื่อของกูโคตรเดนนรกไอ้เหี้ยเพราะว่าไฟกูสุดมึงก็รู้ดีว่ากูไม่มีวันหยุดและทางเดินกูมันลากด้วยเลือดเก็บไว้ได้เชือดมึงก็รู้ดีว่ากูเก็บไว้ได้เงือดกูลาวาไม่ใช่ไฟประทัดในสังเวียนกูมันไม่มีรักเลยในบทเพลงกูจะมีรักแต่ถ้ามีมึงกูจะมีฟักมันแค่ลูกระเบิดกูมันนิวเคลียร์อย่ามาทำเนียนกูจะบทเซียนนี่คือบทเรียนในเกมที่มึงหมดมึงแม่งเป็นคนประจบเลียตบเกียนเดี๋ยวกูตบเซียนยี่สิบเอ็ดศพบนสังเวียนกูจะรับจบแล้วกูฝังศพถ้ามึงเจอกูเดี๋ยวมึงหำหดเหมือนปุกปิกอย่ามาตุกติกเดี๋ยวขยับอีกเดี๋ยวมึงสุขขิดไม่มีหวุดหวิดไม่มีถูกผิดถ้าไม่อยากตายให้มึงหลบหลีกเอามึงหมกป่าให้มึงเข็ดหลามึงอะเด็กกากมึงอย่าเบะปากเดี๋ยวกูเตะพาเมียมึงถามยัดไม่เพชรกูเลยจับชีแม่งมาเย็ดไม่พักกูจับชีแทงไม่จะหีจะเคล็ดแต่ว่าฉากเย็ดไม่มีจะพักไม่มีคัดซีนตอนกูขั้นชีเธอชอบไปกะที่กูเลยขยำฟรีกูมันสุดสาดก่อนจะออกกะให้มึงก้มกราบเพราะมึงอ่อนหัดกูถึงออกปากว่าจะออกปากมึงได้ตายก่อนจะออกฝั่งไปไม่ถึงความฝันเพราะโดนกูดับไปก่อนถ้ารับความจริงไม่ได้ไอสัตว์ก็กลับบ้านไปให้แม่มึงกอดถ้าให้กูเผาแบบเอาตรงๆมึงก็คงจะไม่รอดได้จริงๆที่มึงเกิดมาไอสัตว์มึงแม่งไม่น่าได้คลอดนี่คือแดนประหารไม่ใช่สวนสนามว่ายน้ำกับทะเลแข่งกับฝูงฉลามรับรู้เหตุการณ์เหมือนมีตาที่สามเอามึงไปนั่งยางเพราะมึงเรียกไม่ขานมึงคิดคนแล้วจะทรยศถึงมึงมีตังกูก็ไม่คบถ้าเป็นคนอย่างมึงกูก็พร้อมจะลบเขาเรียกชื่อของกูโคตรเดนนรกไอ้เหี้ยจำเป็นกูไม่ทำทานมึงขาดจะพูดกูเลยรำคาญเลยหักดิบไม่มีปรับเปลี่ยนมีแต่อาฆาตแล้วก็อาละวาดถึงมึงตายไปก็ไม่มีใครทักอย่าทำเป็นปกติถ้าไม่มีใครรักเอาอย่างนี้แล้วกันถ้ากูจะคุยกับมึงเดี๋ยวกูจะเอากระสุนเข้าไปยิงแล้วก็ทักไม่มีมารยาทที่มึงขาดแต่ภาพแย่ศพไปทิ้งไหนข้างทางหรือหน้าบ้านถ้ามึงหายไปมึงคงไม่ใช่เรื่องยากตำรวจจะอีกทีมคือเหลือแต่ซากไม่ได้บทเลยที่พวกมึงได้ผิดคาดทรมานมึงในคลิปได้จิตมากถ้ามึงจริงจังเดี๋ยวกูจริงโจ้ตัดหัวมึงเอาไปชิงโชคเห็นมึงกูไม่รีกูไม่รอกูใส่มึงแน่ถ้าปากมึงปีจอถึงมึงอ่อนวอนภาวนาร้องไห้ยังไงกูก็ไม่มีพอถือว่านี่เป็นฝันร้ายไอ้หนูให้มึงรีบกลับไปนอนบูกี้แมนกำลังจะมาไอสัตว์ให้มึงรีบล็อกก่อนมึงต้องตื่นจากฝันได้ยินเสียงกูขำกินความกลัวมึงไม่จนอิ่มจนหนำหวาดกลัวจะไม่อาจจะฝันคืนศุกร์ที่สิบสามเป็นเวลาของฉันกูเลยพากันสังสรรค์กันแบบหนุกหนานหาผู้โชคร้ายไปฝังในสุสานมึงอาจโชคดีที่โดนกูคุมขังถ้าเป็นเพื่อนกูมึงโดนลุมหนำสำหรับมึงฝันร้ายแต่กูยังขำขันเห็นมึงกำลังจะตายเพราะกูยังหันษาไม่มีใครเอามึงแน่เลยไอสัตว์สันหมาทำจริงสมัยหาเดี๋ยวกูเตะยังหมาพยากรณ์อากาศบอกพายุจะเข้าแต่ถ้ามึงเจอกูเดี๋ยวมึงจะได้เศร้าคนอย่างมึงไม่สมควรจะมีปากไว้กินข้าวชีวิตสุขสันต์นี่ไม่จ่ายแดกแต่เหล้าผู้ยิงแดกสัตว์ฟิวไรอะแมงดาทำเป็นสารคดีไอสัตว์กูเฮฮาชีวิตมึงรันทดจนมีคนเมตตาของคนพิการมึงยังไปแย่งมาไอ้เหี้ยเรื่องราวความเหี้ยของมึงถ้าเล่าทั้งเพลงก็คงไม่จบกูเลยคัดมาเน้นๆเนื้อด่ามึงเอาแบบว่ากลายเป็นบทนี่คือแดนประหารไม่ใช่สวนสนามว่ายน้ำกับทะเลแข่งกับฝูงฉลามรับรู้เหตุการณ์เหมือนมีตาที่สามเอามึงไปนั่งยางเพราะมึงเรียกไม่ขานมึงคิดคนแล้วจะทรยศถึงมึงมีตังกูก็ไม่คบถ้าเป็นคนอย่างมึงกูก็พร้อมจะลบเขาเรียกชื่อของกูโคตรเดนนรกไอ้เหี้ย